ค้อนทุบสเต็กถามว่าจำเป็นไหม จริงๆอ่ะถ้าเนื้อไทยเนี่ยก็สมควรใช้นะครับแต่แบบเนี้ย มันดีไหมมันไม่ดีหรอกเพราะว่าเวลาเราใช้ค้อนทุบสเต็กเนี่ยไม่ใช่มาถึงปุ๊บมึงก็ปั๊บปั๊บปั๊บไม่ใช่แบบเจ้าพ่อมาเฟียนะครับมาทุบแบบไม่ใช่คือการทุบเนื้อเนี่ยให้นึกถึงเหมือนกับการนวดเหมือนนวดแผนไทยอ่ะนวดคลายเส้นดังนั้นเนื้อวัวที่มันมาเนี่ยตอนแรกเนี่ยเส้นมันอาจจะยึดกล้ามเนื้อมันอาจจะยึดอาจจะเกร็งดังนั้นเวลาทุบเนี่ยค่อยๆทุบเบาๆเบาๆคราวนี้ถ้าค้อนที่ดีไม่อย่าเป็นค้อนโลหะเพราะว่าเนื้อมันจะช้ำควรจะเป็นค้อนยางอันนี้ราคาถูกนะครับแล้วก็ทำแบบคร่าวๆเฉยๆเป็นโลหะถ้าให้ดีควรจะเป็นค้อนยางทุบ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 คลายเส้นเบาๆเหมือนนวดแผนไทยอ่ะทุบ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 ไปเฉยๆไม่ใช่มาถึงปุ๊บมึงก็ปั๊บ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 บอกพังเละไม่ได้นะครับแต่ถามว่าถ้าเนื้อมันดีอยู่แล้วเนื้อมันนิ่มอยู่แล้วเนื้อวากิวเนื้อออสเตรเลียอะไรเงี้ยบางครั้งการทุบก็ไม่จำเป็นแต่ถ้าเนื้อไทยนี่อาจจะจำเป็นนะครับ